ไอ้จ๋อง ใครสอนมึงนอนแบบนี้เนี่ย ใครสอนมึงนอนแบบนี้มึงบอกกูดิ โอ้โหมึงจะสบายกันดูตัว โอ้โหเหยียด มึงเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมึงก็ อย่างก็ตัวเมียเลยมึงเนี่ย
โอ้โห นี่นอนท่าอะไรเนี่ย
ถ้าเขาจะ รักนอนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะ รักฟันเหลืองๆเขาก็รักยายใครฟันเหลืองไม่มี
ทำไมเราต้องยอมสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ด้วยก็ไม่รู้ จะรักอะไรนักหนา เช้ามาก็รัก กลางวันมาก็รัก ค่ำมาก็รัก
เราลองมีตังกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันนั้นเอาแต่กินกินเยอะเกิน ตังหมดไปทุกวันพอเอาแต่กินฟินเหลือเกิน
ช่างภาพจับภาพเสือโคร่งกลายพันธุ์ที่เหลือเพียง 7 ตัวบนโลกได้ ช่างภาพชาวอินเดียพบเสือโคร่งดำหายากในป่าโอดิชา โดยช่างภาพคนดังกล่าวได้เล่าถึงเหตุการณ์ว่า เขาได้พบเข้ากับเสือโคร่งตัวนี้ ในขณะที่กำลังเฝ้าดูนกและฝูงลิงอยู่ในป่า แต่ทันใดนั้น เขาก็ได้พบกับเสือโคร่งที่ดูแปลกไม่เคยเห็นมาก่อน โดยเสือโคร่งที่เราคุ้นเคย จะมีพื้นสีส้มลายสีดำ แต่เสือโคร่งตัวนี้กลับมีสีขาว ตัดด้วยลายเส้นสีดำหนากว่าเสือโคร่งทั่วไป
สถานีต่อไป อโศก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station อโศก Interchange with MRT.
อ่ะหลุดแล้ว
วางปลาทูน่าลงถ้าไม่อยากกินบาเลต้าในมือ ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยยิงทิ้งกันแบบตาตรงตวงเลยนะเว้ยสามตัวตรงไหนยืนอยู่ตัวเดียวพ่อ
รู้แม่นุ้ยจะไปทำบุญเนี่ยดู พี่โคก็เศร้า พี่ฝอยก็ซึม ต้องอยู่กับพี่ต้น วันนี้พี่ฝอยต้องอยู่กับพี่ต้นนะคะ น่วมแน่เลยโน่นพี่เตอร์ เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วลูก โอ้สงสาร ไม่เห็นเลยมั้ง ไม่เห็นเลย เข้าบ้าน ได้ยินไหม
เป็นคนน่ารักให้ใครไม่ได้หรอก ตอนนี้เป็นคนอ้วนอยู่
นี่มันบ้านพวกเจ้าเหรอฮะ เขาไปนั่งกันไหนเนี่ย โอ้สงสารตายายเหลือเกิน ฮะ เป็นเจ้าบ้านกันเลยเนาะ เอามาที่ประตูอ่ะ โอ้ขี้เศร้าเหลือเกินนะแววแวว ตายายไปอยู่โน่น โอ้โหพวกนี้ ไม่ตื่นด้วยแววแววเอ้ย
หลับแล้วหลับแล้ว อ้าว นึกว่าหลับ อ้าวทำอะไร ทำไมยังไม่นอน ทำไมยังไม่นอน
โอ้โห ดังไม่ไหวจ้า ดังไม่ไหวอะ
ทำไมดั้งเธอไม่ไหวอะ
ดังฉันอะหมาฆ่าไปอะ
ฮะ
ตัวไม่ใหญ่แน่นะวิ ไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆ กินน้อยๆ ไม่ดื้อไม่ซนบอกอะไรก็ฟัง ตัวไม่ใหญ่แน่นะวิ ไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆ กินน้อยๆ ไม่ดื้อไม่ซนบอกอะไรก็ฟัง